ทุกชีวิต เราทุกคนล้วนผ่านพบสิ่งต่างๆมากมาย และสิ่งที่ทุกคนจำต้องพบเจอ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม สิ่งนั้นคือการจากลา หลายคนไม่ชอบการจากลา เพราะคิดว่าการจากลานำพามาแต่ความเศร้า คนจึงมักร้องไห้ เมื่อพวกเขาต้องจากลากัน แต่อีกมุมหนึ่ง การจากลาทำให้ความทรงจำต่างๆมีคุณค่า ถ้าเราไม่จากลากัน เราก็จะไม่คิดถึงความทรงจำต่างๆที่ผ่านมา และเราจะไม่รู้เลยว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น มีคุณค่ามากแค่ไหน
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้ว และคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ เพื่อวันไหนเธอผ่านมา เห็นที่เดียวกันนี้ เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะฝากเอาไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
ในความรู้สึกลึกๆก็เสียดายนะครับที่ศูนย์เขตสิบของเราต้องขาดบุคลากรคนสำคัญ ครูต้าเป็นคนดีคนเก่งเป็นที่รักของเพื่อนๆร่วมงานทุกคนนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขออวยพรให้ครูต้าโชคดีนะครับ มีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะครับ อย่าลืมคิดถึงศูนย์เขตสิบของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โชคดีนะ รักนะคะ คิดฮอดเด้
ตาตื่นยัง รักเสมอ
หมอลำบอก
อีตาเอ้ย
เอล ห้าจี ไปนอนไป
คิดถึง
ไปอีหลีบ่ตา บ๊ายบาย
อย่าบอกลายพี่นะ
จ้า
พ่อจะทิ้งแม่ไปจริงๆบ่ พ่อจะทิ้งแม่อีหลีบ่จ้า ลูกเฮาเด้
อย่าบอกไล่กันเด้อ